นะคะ ประเด็นถัดไปค่ะท่านคะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งรถนะครับ การแข่งรถก็คือในเรื่องของการแข่งรถเนี่ยนะครับเอ่อมันจะมีข้อหาฐานพยายามขึ้นมา
ค่ะ
ครับเดิมเนี่ยการจะจับการแข่งรถได้ก็คือจะต้องพบพฤติกรรมที่มีการแข่งบนถนนเลยจริงๆ
พยายาม
แต่จริงๆกว่าจะจับได้อย่างนั้นมันไม่ใช่ง่าย
อืม ค่ะ
นะครับบางทีเราก็จะเห็นว่าเราได้รับแจ้งมามีการรวมกลุ่มกันเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์รวมกลุ่มกันเป็น สิบยี่สิบ คันตำรวจไปก็จับไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้แข่งกัน
ค่ะ อืมอืม
นะครับแต่ตอนนี้มันมีการกำหนดว่าหากมีการรวมกลุ่มกันตั้งแต่รถห้าคันขึ้นไป
ค่ะ
นะครับและมีในลักษณะของการนัดหมายกันมาแข่งรถเราอาจจะดูจาก
ค่ะ
Facebook อาจจะดูจากอะไรนะครับหรือเป็นรถที่ลักษณะมีการดัดแปลง
อืม
นึกออกไหมฮะมีการโหลดเตี้ยมีการอะไรประมาณนี้นะครับหรือมีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดที่แสดงให้เห็นการแข่งรถแค่ยังไม่แข่งก็ถือว่าเป็นความผิดฐานพยายามแล้ว
อืม การที่จะไปตีความกับคำว่าพยายามนะคะท่านอันนี้มันจะมันจะในแง่ของการปฏิบัติเนี่ยมันจะเจอปัญหาหรือไม่อย่างเช่นนะคะแก๊งวัยรุ่นอ่ะนัดรวมตัวกันที่ถนนแห่งหนึ่งมีสิบคัน
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ตำรวจมาเจอพอดีแต่เขาก็บอกเปล่าเขาไม่ได้มาแข่งรถนัดกันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวจะไปกินหมูกระทะ
ครับ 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 ครับ
อย่างเงี้ยตำรวจจะวิจารณญาณยังไงคะ
ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เรียนนะฮะมันจะต้องมีการสืบสวนล่วงหน้าเช่นที่เขามารวมกันเนี่ยนะครับถ้าตำรวจได้รับข่าวก็อาจจะเป็นข่าวที่มาจากสื่อโซเชียลว่ากลุ่มนี้นะจะมาแข่งกันตรงนี้ตรงนี้แล้วเราก็ติดตามมาหรือเป็นการที่ได้รับแจ้งมาว่าจากจากพี่น้องประชาชนว่าน่าจะมีการแข่งรถซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลประกอบอีกอันหนึ่งก็คือว่ารถที่แข่งกับรถที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่จะไม่เหมือนกันนะครับในลักษณะของรถแต่งนะฮะอย่างยิ่งจักรยานยนต์เนี่ย
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มีการที่เอารถแบบซื้อเสร็จแล้วมาแข่งกันไม่มีทางแน่นอนจะต้องมีการแต่งเพราะฉะนั้นมันถึงมีกระบวนการหรือองค์ประกอบหรือมีข้อเท็จจริงประกอบนะครับซึ่งก็จะเป็นดุลพินิจส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ขอยืนยันว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยนะครับคือเขาเรียกว่าจะไม่หว่านแหเนาะนะครับจะต้องใช้ดุลพินิจเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะฮะอย่างดีที่สุดครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะแล้วนอกจากการที่จะดำเนินการเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในแง่ของแค่เห็นความพยายามที่จะแข่งรถเนี่ยก็สามารถจะดำเนินการเอาผิดได้แล้วยังมีการเพิ่มโทษสำหรับคนที่เป็นผู้จัดแล้วก็รวมถึงร้านแต่งรถด้วย
ครับส่วนผู้จัดนี่มากกว่าคนพยายามอีกนะฮะเพราะถือว่าเป็นผู้สนับสนุนคือเดิมเนี่ยก็สำหรับผู้จัดแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะว่าถ้าสามารถเป็นผู้ที่ประกาศเชิญชวน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นใน Facebook นะครับใน Facebook ในเพจอะไรต่างๆที่อ้าวเดี๋ยวเราไปแข่งกันที่นู่นที่นี่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะสืบค้นแล้วมีพยานหลักฐานที่จะดำเนินการไปถึงท่านได้เนี่ยท่านก็จะมีโทษในเรื่องของเป็นผู้สนับสนุนนะครับซึ่งมีอัตราโทษเนี่ยหนักกว่าผู้แข่งรถอีกก็คือจำคุกถึงหกเดือนปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองหมื่น บาท
อืมค่ะ
นะครับ คือคนแข่งนี่โดนสามเดือนนะ
ค่ะ
คนชวนนี่โดนหกเดือน
โอ้หนักกว่าอีกนะคะ
หนักกว่าอีกครับเพราะเราเป็นมาตรการป้องกันเราไม่ต้องการให้เกิดตั้งแต่ต้น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีผู้ชวน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีชวนกันมาแข่งคนจะมาแข่งก็อาจจะน้อยลง
ค่ะ งั้นหมายความว่าถ้าหากว่า คนแข่งกับคนชวนเป็นคนเดียวกัน อันนี้ก็โดนไปสองข้อหาเลย อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะโดนสองข้อหาแต่ยังไงก็ลงโทษบนหนักนะครับอาจจะมีสองพฤติกรรมนะครับอาจจะเป็นเก้าเดือน
หนักที่สุดอืม ค่ะ
นึกออกไหมฮะมีทั้งชวนด้วยมีทั้งแข่งด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ